ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าที่ขายบัตรนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็บัตรละ 120 บาทนะคะนี่ข้างหน้าก็จะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ร้านค้าเยอะมากค่ะ อุ้ยนี่นะคะบรรยากาศข้างหน้า โอ้โห ท้องฟ้าสดใสบรรยากาศก็ดีดี นี่นะคะเราเจอพ่อกานต์ชัยนะคะ
น่าเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้เมื่อคืนไปอยู่ไสมาจ้ะ
อ๋อแล้วก็พักผ่อนตัวเนาะ
โอ้ย
กินอะไรอย่างกับลูกสาว
นาน
ม่วนหลาย
อีหลาฮ้องเพลงให้ฟัง
แม่น ห้องพี่ห้อง ลูกสาวกับโปะแตก
<laughs> พักผ่อนเต็มอิ่มเลยเมื่อวาน
พักผ่อนแบบเต็มที่
ท่อนประหารน่ะ
เออ
ท่อนประหารไว้ยังก็ยังจำไม่ได้ไว้ยังก่อนเพลงยังก่อน
อ่า ผีชิง
จริง
เออหมู่บ้านผีสิงยัง
ผีชิง เออหมู่บ้านผีชิงนะ
บ้านผี
คนหัวว่าซั่น
บ้านผีสิงเอ้น้องก็ย่างตามหาว่าเพลงนั้น
เออนั่นก็บ้านผีชิงกันโอ้พากันหัวว่าซั่น
โอ้โห
ไปย้อนทำพิจารณาไปกินหยัง
น่ารักมาก
โอ้ว่าจะถ่ายคลิปก่อนน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไป แล้วยังกินก๋วยเตี๋ยวไหม
นี่นะคะเดี๋ยวพาไปดูด้าน
ยางถ่ายไปกินเพิ่มกำลังให้เจ้าของ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเวทีนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ พื้นที่ก็กว้างมากค่ะ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ กว้างมากค่ะทุกคน ค่ะวันนี้ก็ขายบัตรละ 120 บาทนะคะ วันนี้เล่นอยู่ที่อบต.บ้านตรวจนะคะอำเภอศรีนรงค์นะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ จะไปใส่เนาะพี่บิวตี้เฮา ไปใส่เอื้อย ไปอาบน้ำมั้งข้างหลังมีห้องน้ำไหมคะ โอ้โห ใกล้ถึงแล้วค่ะ อีกนิดนึงนะคะ วิ่งไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกล้องสั่น เดินเดินก็สั่น โอ้โห บรรยากาศดีมากค่ะ ต้นไม้ก็ร่มเย็นสดชื่น ทีมงานกำลังฉีดสเปรย์นะคะ อุปกรณ์การแสดงของเราในค่ำคืนนี้ ลงสีสเปรย์ใหม่อีกแล้วนะคะ โอ้โห ฉีดสีใหม่ นี่รถบัสของเรานะคะ เดี๋ยวเราไป ดูแม่นุ้ยนะคะ ตอนนี้อ่อมไก่เราไปถึงไหนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ ซ่อมสายไฟอีกแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้
ซ่อมสายไฟให้
มันขาดดิ
เนี่ยมันพังเนี่ย
โอ้
เอ๊ะมือมาสภาพนี้เนี่ย
นี่ข่าวเราไป
ยังเลยทำงานเพิ่งเสร็จค่ะ
ไปดูแม่นุ้ยกัน
ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
4 คลิป
มีอะไรกินไปดูในครัวสิ
<laughs> นี่อ่อมไก่ของเรา อ่ะ ไม่ใช่ ใช่
อืม
<laughs> อ่อมไก
อ่อมไก่อ่อ่มไก่ใส่ผักชี หอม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 ผักชี
หอม
นั่นละ กินยัง
ย่างกะเดี๋ยวมากินจ้ะ อ่อมไก่ อ่อมไก่ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ โอ้โห เป็นยังไงคะมันเป็นยังไง
ตอนนี้
ลงรังเสร็จแล้วเหรอคะ
ลงรังเสร็จแล้วค่ะ จัดล็อกจัดอะไรเสร็จแล้วค่ะ
จีได้ไปอาบน้ำเลย
เหลือแค่อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้านะคะ
โอ้ พร้อมไหมคะคืนนี้พร้อมไหม
แล้วก็ พร้อมค่ะคะ
พร้อม
นั่งชุดข่อยไม่ว่าจิ้งหรีด
แม่มันออกไข่เราได้ลูกเราบอกว่าแม่ ว่าเจ้าสิได้เลี้ยงจิ้งหรีดละจี้
สวัสดีค่ะ โอ้จับจิ้งหรีดไปทอด
แม่เจ้าสิได้เลี้ยงจิ้งหรีดละจี้แม่
จะเปิดฟาร์มจิ้งหรีดเล็กๆตัวนี้
คืออยู่นี่เนี่ยกล่องใส่จิ้งหรีด
ชุดเน่ามากเลยค่ะ
อ้าว พอท่านได้ตากอยู่
ตั้งแต่เปิดวงมาถึงเดทสองเทื่อ
<laughs> โอ้สงสารชุด
สงสาร สงสารคนไก่ข่าง เห็นบ่
ว่าได้กินจมูกหนูตายหรือเปล่า
สงสารคนเต็มห่างกันนี่แหละ
ฉีดน้ำหอมฉีดน้ำหอมเลยฉีดน้ำหอมหลายๆ
เพิ่งมาหอดปะจ้า
หอดด้วยแล้วจ้ะ มาถึงตั้งประมาณบ่าย 3ค่ะ นี่นะคะจัดของลงล็อกแล้วนะคะ นี่กำลังกันคิ้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้ำหวาน
นี่ค่ะ
ได้ไปห้องน้ำหรือยัง
ยังเลย
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
หน้าเว
ไกล ไกลไหม
เดินตรงไปเลยเดี๋ยวก็เห็น
โอ้อย่างไกลอ่ะ จะขึ้นหน้าแล้วเหรอ
ยัง
หรือเตรียมของ
ไปกินข้าวนี่ไงเดี๋ยวไปหาอะไร
อืม
ไปครัวแม่นุ้ยแล้ว
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลากันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ <chuckles>